ไม่รู้
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
นี่อ่ะ
สามร้อยห้าสิบ
ค่ะไม่ต้องทอนใช่ไหมคะ ทอนไหมคะลูก
เอาไหม
ทอนเท่าไหร่คะ
เอานะ
ร้อยห้าสิบโอเคค่ะอันนี้ค่าจ้างแพงไหมอ่ะ
สามร้อยห้าสิบ ไม่แพง
เท่าไหร่คะ ไปไปเอาเงินไปเก็บเคาน์เตอร์ หนูอยากเป็นเคาน์เตอร์ไม่ใช่เหรอลูก เนี่ย เนี่ยคือสิ่งที่หนูอยากเป็น เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์
หนูอยากเป็นเคาน์เตอร์
นะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ รอตังค์ทอนแป๊บนึงนะคะลูกนะ
ได้ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ เด็กเสิร์ฟน่ารักมากเลยวันเนี้ย
นะ
แป๊บนึงทอนร้อยห้าสิบ
แป๊บนึง
ค่ะ
แป๊บนึง
อ่า ไปทอนนะคะ เด็กเสิร์ฟทอนเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบมา
ไป
จ๋า เอ๊ะ โอ้ย
เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟ
มีแม่เหรียญด้วยเหรียญ
มีทิปไหมคะแม่เปิ้ล
ให้ติ๊บค่ะให้ติ๊บให้
ทิปทิปขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลูกค้ายัง ได้นะเนี่ย ได้นะเนี่ย
อันนี้แม่ขอถุง
จ้ะจ้ะ
ให้น้ำจิ้ม
ได้ค่ะ
หมูจิ้มใส่หมูไม่น่าหิ้วมาเลยหมู